เนาะ
มื้อนี้เฮาสิมาอ่าเบิ่งนกยูง
วัดพระธาตุฝุ่นค่ะ
วัดพระธาตุฝุ่นตำบลค้อใต้อำเภอสว่างแดนดินเด้อครับเด้อจังหวัดสกลนครมองนี้น่าจะเป็นมองที่นกยูงแบบ
ใช่
หลากหลาย
ตรงนู้นก็มี ก็จะเป็นนกยูงแต่ว่าก็จะมีหลายตัว
โอ้หลายสีพร้อมนี่นี่
ใช่ค่ะ
โอ
ก็จะอยู่ตามมุมทั่วๆไปในในวัดเนาะ
้ มุมทั่วไปในวัดเลย
ใช่ค่ะก็จะเดินไปทางมุมไหนก็อาจจะเจอนกยูงอยู่ที่ว่าจะเจอมากเจอน้อยเจอกี่ตัวตรงนั้นเองเป็นสีนกยูงพื้นฐานที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไปเนาะ
มีสีลาย แต่ว่าตัว
นี่สีสวยมากอยากให้มาดูนกยูงสีจริงๆมากสีสวยมาก
เขา
น่าจะเป็นตัวผู้เนาะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย
หน้าตาสีสวยๆเนาะตัวเมียตัวผู้ก็น่า
อยากเห็นมันเราจะมีโอกาสได้เห็นมันกระพือปีกขึ้นไหมคะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
น่าจะใช่เนาะนี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเมีย
นี่นี่ ตัวเมียน่ะสองตัวนี่
ใช่อันนั้นจะเป็นตัวผู้
นี่ ตัวผู้สองตัวนั่นแม่น โอ้ศพมันขึ้นยาวแต่ตัวนั้นแสดงว่าเฒ่าแห้งนี่ตัวนั้นตัวนั้นคือคืออายุน่าจะมากแล้ว ถ้าปกติมันมันกับพือปีกอยู่ได้มันมันมันบ่ได้เกี่ยวกับยานคนบ่ยานคนแต่ว่า
ไม่ไม่
อืมบักน้อยๆเข้าไปกวนแล้วเอาเบิ่งมันสิไปเฮ็ดจังได
ต้านต้านต้านมันจะหนีเด้
เข้าไปลูกอย่าเข้าไป นกยูงจะตอดตาได้ลูก
สวยสวยนะปอกคอคอมันสวยมาก เนาะ ถ้ามัน <laughs> มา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 
อัน พอน
เห็นไหมมันไม่กลัวคนมันใกล้
พอนพัน
เธอมองกล้องหน่อยสิ
สวยมากเลยครับสวยมากเลยนกยูง
เธอมองกล้องสิ
เหมือนมันเหมือนคล้ายๆพญามันเหมือนคล้ายๆนางฟ้านกยูงก็เป็นสัตว์ปีกจำพวกไก่ฟ้านะครับซึ่งมีอายุประมาณสิบห้าปีแล้วก็มีน้ำหนักประมาณ สี่ ห้า หก สี่ถึงหก กิโลกรัมละกันนะครับซึ่งก็หาดูยากแล้วครับทุกวันนี้ พี่เด้ฮือฮือฮือคนละซุ่มบ่นั่น นั่นเด้ซุ่มหนึ่ง คนคนละซุ่มเด้เนี่ยมาเบิ่ง
อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียเนาะ ไม่รู้ว่าหนูเดา
อืม ตัวนั้นตัวใหญ่เด้
<laughs> ไม่หนูเดาว่าไอเนี่ยน่ะตัว หรือว่าตัวผู้ยังไม่เต็มตัวแต่แต่ไม่ตัวเต็มตัวฮะ
วัดพระธาตุฝุ่นหรือวัดนกยูงนะครับใส่เดี๋ยวนี้ต้นไม้ โอ้จริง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 โน่นโน่นโน่นอยู่ข้างบนนู่น
อ๋อ
บนต้นไม้ก็มี
โอ้ยฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง
หนึ่งสองสามสี่
เปิดให้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัว
เขตอุดร เครื่องบิน
สิบเจ็ดสิบแปดตัวแล้วตอนนี้ สิบเก้าอยู่บนต้นไม้นี่